สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับอ่าเชื้อเพลิงนะครับ อ่าเชื้อเพลิงหลักนะครับที่ อ่าใส่ในฟาร์มนะครับที่ไฟในฟาร์มเห็ดของเฮานะครับ อ่าเพราะว่า อ่าเตาของเฮานะครับเตาของฟาร์มเฮาเป็นเตาที่ อ่า ใส่เชื้อพืชอ่าเชื้อเพลิง ฟืนนะครับฟืนเป็นเตาฟืนนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการจัดหานะครับฟืนซึ่งเป็น วัตถุดิบที่สำคัญนะครับในการทำฟาร์มเห็ดนะครับนี่ครับพี่น้องครับอ่านี่เป็นอ่าเตานะครับเตาชนิดอ่าใช้เชื้อเพลิงฟืนนะครับใส่ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับ อ่าในการนึ่งก้อนเชื้อเห็ดของฟาร์มของเฮานะครับ อ่านะครับ ตัวเตาก็จะอ่านะครับเฮ็ดด้วยเหล็กสามมิล สามถึงสี่มิลทั้งหมดนะครับ ระบบเติมน้ำอัตโนมัติด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของ การก่อไฟการดังไฟก็สิดังเข้าไปในนี่แหละครับโคนข้างในเตาข้างในนะครับแล้วก็ ฟืนเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ อัดลมเข้าไปนะครับ อัดลมออกซิเจนเข้าไปทางเพื่อ เพิ่มความแรงความเร็วของเปลว ไฟนะครับ เพื่อให้เตาได้รับความร้อน มากพอนะครับน้ำร้อนกลายเป็นไอนะครับส่งเข้าไปหนึ่งก้อนเชื้อเห็ดอีก ทอดหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ เลือกใส่เชื้อเพลิงแบบฟืนนะครับก็คือสภาพพื้นที่ของผมสามารถหาฟืนได้นะครับ แล้วก็เป็นฟาร์ม ที่อยู่ทงไร่ทงหน้านะครับหัวไร่ปลายหน้ากะ บ่มีปัญหาเรื่องควันนะครับที่จะรบกวน ชาวบ้านชาวช่องนะครับก็เลยเลือก ใส่เชื้อเพลิงแบบฟืนนะครับ ครับในส่วนของฟืนนะครับเชื้อเพลิงฟืนที่ผมเลือกใส่นะครับก็จะเป็น เศษไม้เศษปีกไม้นะครับที่ได้จากโรงงาน โรงงานแปรรูปไม้นะครับแปรรูปไม้ ก็จะเหลือเศษแบบนี้นะครับเฮาก็ไปขอซื้อเขามานะครับซื้อเขามานะครับ ลักษณะไม้นะครับลักษณะไม้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าส่วนของ เนื้อไม้ติดเปลือกด้านนอกนะครับที่ข้อเลาะออกนะครับที่ข้อเลาะออก ตัวไม้เนื้อไม้จริงๆเขาก็เลยเฮ็ดเป็นไม้หนาหนึ่งหนาสองหนาสามนะครับเฮ็ดผ้าเลสเนี่ยเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นปีกไม้ที่เหลือที่เหลือจาก โรงงานที่เขาเลื่อยเอาเฉพาะไม้นะครับกะไปขอซื้อเขามานะครับ ผมซื้อเขามานี่ก็ในราคาตันละแปดร้อยนะครับ ตันละแปดร้อยเอารถไปใส่เองนะครับก็จะมีรถคีบให้ ก็จะมีรถ คีบให้เฮานะครับเฮาก็เอามาเอาลงเองนะครับ ฟืนตัวนี้นะครับผมเอามาอยู่นี่เป็นฟืนฟืนที่เลื่อยมาใหม่ๆ นะครับคือยังบ่ทันแห้ง เป็นฟืน อ่าไม้ดิบๆอยู่นะครับยังบ่ทันแห้งรอบนี้เลยมีน้ำหนักหลายอยู่ที่ตันตันเคิงนะครับ ตันเคิงนะครับ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับคิดเป็นเงินอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่สำหรับผมที่อ่าเลือก ใส่เชื้อเพลิงฟืนนะครับเพราะว่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมจะใส่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าเตา นะครับ ผมสิหนึ่งได้ประมาณห้าเตาเตาละ สามพัน ก้อน นะครับตีไปกับสาม ห้า สิบห้า หนึ่งได้อยู่หมื่น หมื่นห้าพันก้อนนะครับ อ่าเชื้อเพลิงราคา หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งได้ อ่าในส่วนของการหนึ่งหนึ่งได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้อนนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่เลือกใส่ฟืนนะครับก็คือ อ่าฟืนจุดนี้นะครับอยู่โรงงานหม่องนี้นะครับก็ คือมันมีหมดปีนะครับถ้ามันมีหมดปีเราก็ สามารถที่จะไปเอามาใส่งานได้หมดปีนะครับบ่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ ในส่วนของไม้ก็สิเป็นไม้เป็นไม้ยางพารานะครับสัดส่วนหลายไม้ยางพาราอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เป็นไม้ยูคา ไม้ยูคาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเนื้อไม้ไม้ยางพาราสิเป็นสัดส่วนหลายนะครับเอามาพักไว้ แป๊บหนึ่งนะครับเอามาพักไว้เรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ พอหมาดๆบ่ถึงกับแห้งก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ พี่น้องก็มีเทคนิคนะครับผมมีเทคนิคดีๆที่จะบอกพี่น้องนะครับที่ใส่ฟืนนะครับ ในส่วนของการเอาฟืนไปเป็นเชื้อเพลิงไปเผานะครับ เฮาบ่ต้องเอาฟืนที่ แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคันเฮาเอาฟืนที่แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันสิไหม้หมดเร็วแห้งนะครับมันสิไหม้แป๊บเดียวมันก็ไหม้แล้วเร็วนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับ เฮาก็ให้มันแค่หมาดๆนะครับแห้งเครื่องนึงนะครับดิบเครื่องนึงแห้งเครื่องนึงนะครับ ก็จะ หนึ่งได้โดนนะครับอ่าหนึ่งได้โดนหมายถึง อ่า เที่ยที่ไหม้หมดก็กินเวลาไปโดนนะครับก็คือจะยื้อเวลาในของเปลวไฟนั้นได้ได้ได้โดนกว่าการนึ่งไม้แห้งครับก็คือเฮานึ่งไม้หมาดนะครับเฮาสิใส่ไม้หมาดนะครับ ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงในการประหยัดฟืน ของทางฟาร์มเฮานะครับ แต่ว่าช่วงแรกของการนึ่งนะครับการที่ใส่ในส่วนของฟืนแห้งซะก่อน ฟืนแห้งไม้แห้งส่วนที่แห้งก็มีนะครับ ส่วนที่แห้งก็มีเราก็เลือกเอานะครับอย่างเช่นขั้นนี้นะครับเครื่องหนึ่งส่วนล่างนะครับส่วนล่างก็จะเป็นไม้ไม้หมาด นะครับแต่ว่าอีกส่วนเทิงส่วนบนผมก็จะเลือกเอาเป็นไม้แห้งก็คือสามารถเอามาใส่ได้เลย อ่าจนนึ่งจนเตาพองครับไม้แห้งพอเตาพองแล้วปุ๊บเราก็จั่งมาใส่ไม้มาด ซึ่งซึ่งเตาพองแล้วก็บ่จำเป็นที่ต้องอ่าเร่งไฟขนาดนั้นนะครับเราก็ ประยุกต์ไปนะครับเพื่อการประหยัดเพื่อการลดต้นทุนของเรานะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆก็สิเห็นวิธีการที่จะลดต้นทุนลด ค่าใช้จ่ายต่างๆในขั้นตอนต่างๆนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปแนะนำนะครับไม้ฟืนเชื้อเพลิงนะครับ อ่าพร้อมแหล่งนะครับแหล่งซื้อนะครับ อ่าแหล่งซื้อเชื้อเพลิงพวกนี้นะครับ ก็ได้นำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับจังใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านนะครับจังใดก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสุเมธฟาร์มเห็ดที่จะเฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆเกษตรกรผู้ที่คิดอยาก เฮ็ดอาชีพเพาะเห็ดนะครับเบิ่งไปเบิ่งเล่นไปนะครับมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็เบิ่ง อ่าก็เบิ่งเบิ่งไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตเพื่อเราอยากเฮ็ดฟาร์มเห็ดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับจังใดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ